พาเพื่อนดูการหาปลาครับ น้ำลึก การเหวี่ยงปลาน้ำลึกนะครับ การเหวี่ยงลงไป เหวี่ยงเสร็จเราต้องงมน้ำประมาณ3 เมตร เราก็พกผูกไว้ที่ห่วงยางแล้วลงไปงมครับเนี่ยครับน้องกำลังงมอยู่ น้องกำลังงมเนี่ยโผล่มาแล้ว นะครับเซียน ดูวิถีชีวิตกันนะครับ ว่าการหาปลา ยังไงครับ แบบชาวบ้านครับ งมลงไปจับปลา ได้ไหม ไม่ได้ ดูวิถีชีวิตกันนะครับ การหาปลา แบบน้ำลึกแบบทอดแหใช้ห่วงยางครับ แล้วลุงนี่ฟิตแล้วเกินจะลงเยอะ ทั้ง เต้าตีน เหวี่ยงทอด มันต้องมีทักษะความชำนาญนะครับ การทอดแหบนห่วงยางนี่ผมว่ามันสุดยอดมากเลย สับ มืออาชีพหากินแบบน้ำลึก ได้แล้วได้แล้วปึ๊บปึ๊บได้แล้วก็ปลดที่เราใส่ปลาครับเนี่ย ปลดที่ใส่ปลาปึ๊บเนี่ยครับแล้วก็ปลาใส่ลงไป เห็นไหมเห็นไหมปลาใส่ลงไปแล้วก็ลงไปดำลงมา นี่ ครับ แล้วก็ลงไปดำพอได้ปลาก็จับปลามัดขึ้นมาก็ไอ้ที่เราใส่ปลาก็อยู่ที่ห่วงยางผมลำบากเหมือนกันนะ วิถีชีวิตแต่ว่าแบบต้องฝีมือจริงๆนะ ดำน้ำหาปลา นี่ครับขึ้นมาแล้วปุ๊บ ได้ไหม ได้ปลาไหม ปึ๊บโอ้โหชีวิต เราดูกันยาวๆครับคลิปนี้ ดูการดำน้ำทอดแล้วก็ดำหาปลาบนน้ำลึกนะครับต้องใช้ห่วงยางช่วย หมดไหม ดึบโอ้โห วิถีชีวิตครับ นักสู้ครับนักสู้แห่งขุนเขานี่ครับอาจจะเหวี่ยงคนครับ เหวี่ยงไปแล้วจับภาพไม่ทัน นี่เขาเรียกว่า นี่ ดำยังไม่ขึ้นมาเลยครับ หายไป5 นาทีขึ้นมาแล้ว สุดยอดครับ เราก็ภาพมาแบ่งปันครับเรียบได้ครับ ได้ก็เอาปลาใส่นี้โอ้โหเพียบ อย่างเยอะ ครับ หมดแล้วครับอัปเดตโดยบางเสียครับ พออันนี้ก็เหลือขั้นตอนที่ สาวแห่ขึ้นมาครับปึ๊บปึ๊บเนี่ย โอ้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ อัปเดตข้อมูลบางเสียครับ